สวัสดีครับพี่ๆทุกคนณตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ผมจะพาทุกท่านมาชมที่หนึ่งที่โฉนดคุดแดงนะครับ1ไร่ ที่ดินถมแล้วทั้งแปลงมองเห็นวิวภูเขาสวยนะครับ ขายยกแปลง1,200,000 บาทนะครับเป็นที่ขายก็คือเป็นที่ผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ราคานี้ก็ยังต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้นะครับ ลูกค้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 75 กิโลนะครับ ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโครนะครับผมประมาณ 10 กิโลนะครับ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรองประมาณ 20 กิโลนะครับ ผมขออนุญาตวนให้ดูปากทางเข้ามาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนหินคุกทางสาธารณะความกว้าง 4 เมตรนะครับ ไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นปลูกสวนทุเรียน ฝั่งตรงข้ามผมนี่คือฝั่งตรงข้ามครับ เป็นที่ขายก็คือเป็นนี้ที่สมแล้วทั้งแปลงผมทั้งแปลงนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆหนึ่งต้นอยู่ตรงหน้าที่นะครับ ด้านหน้าติดถนนทางสาธารณะหน้ากว้างประมาณ23 เมตรนะครับ ด้านหลังครับ ต้นมะพร้าว วงกว้างประมาณ 23 เมตรผมด้านหลังนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายตรงนี้ครับฝั่งซ้ายตรงนี้ ความยาวประมาณ 60 เมตรฝั่งซ้ายนะครับ ข้างเคียงก็คือฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ ส่วนฝั่งขวานะครับผมก็อยู่ตรงพุ่มไม้ฝั่งขวาความยาวประมาณ 60 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยนะครับ ที่ดินถมแล้วทั้งแปลงนะครับผมปลูกบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังที่ก็จะมองเห็นวิวภูเขาสวยงามสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ราบรื่นร่มเย็นเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ เดินทางมาไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านมาตลอดทางนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนประมาณ 1 กิโลนะครับผม 1 กิโลนะครับ อยู่ที่สูงนะครับผมน้ำไม่ท่วมนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเบอร์โทรของผม 0618822149 นะครับ ฝากกดติดตาม ให้ผมนะครับ สวัสดีครับ